สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูผกามรินทร์ตามกระโทกวันนี้นะคะ คุณครูจะพาไปทบทวนนะคะ ครั้งนี้เป็นการทบทวนครั้งที่2แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องการผันวรรณยุกต์ค่ะ ซึ่ง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามได้เลยค่ะ เรื่องที่เราจะทบทวนกันในวันนี้นะคะ ก็มี3หัวข้อด้วยกันนั่นก็คือ 1. การผันวรรณยุกต์อักษรกลาง 2. การผันวรรณยุกต์อักษรสูง และ 3. การผันวรรณยุกต์อักษรต่ำค่ะ เรื่องที่ 1 การผันวรรณยุกต์อักษรกลาง อักษรกลางนะคะ ก็มี 9 ตัวก็คือกอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และก็ออ่าง อักษรกลางจะผันได้ครบ 5 เสียง และมีรูป กับเสียงวรรณยุกต์ตรงกันค่ะ ตัวอย่างการผันวรรณยุกต์อักษรกลางนะคะ สมมุติว่าเราอยากจะทราบว่าคำว่ากุ้ง มีรูปวรรณยุกต์เป็นรูปอะไร และมีเสียงวรรณยุกต์เป็นเสียงอะไร เราจะต้องไปทำการผันกันค่ะ การผันวรรณยุกต์แบบง่ายๆนะคะ เราจะใช้มือของเรานะคะเป็น ตัวแทนเสียงนะคะ โดยมีนิ้วนะคะ เป็นตัวแทนเสียงต่างๆนะคะ นิ้วโป้งเราจะแทนเสียงสามัญ นิ้วชี้เราจะแทนเสียงเอก นิ้วกลางแทนเสียงโท นิ้วนางแทนเสียงตรี และนิ้วก้อยแทนเสียงจัตวาค่ะ คำว่ากุ้ง คำแรกเราก็จะผันได้คำว่า กุ้ง กุง กุ้ง กุ้ง กุ๋ง คำว่ากุ้งของเรานะคะ ก็อยู่ที่นิ้วกลางนะคะ ซึ่งเป็นเสียงโทนะคะ ดังนั้นนะคะ คำว่ากุ้งของเราก็มีรูปเป็นรูปโทนะคะ มีเสียงวรรณยุกต์เป็นเสียงโทนั่นเองค่ะ เรื่องที่2 การผันวรรณยุกต์อักษรสูง อักษรสูงนะคะ ก็มี 11 ตัวคือ ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ทอฐาน ทอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤาษี สอเสือ และก็หอหีบค่ะ อักษรสูงผันได้3เสียงก็คือ เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา ซึ่งรูปและเสียงของอักษรสูงนะคะ ก็จะเป็นดังนี้นะคะ คำที่เป็นรูปเอกจะผันได้เสียงเอก คำที่เป็นรูปโทจะผันได้เสียงโท ส่วนคำที่เป็นรูปสามัญจะผันได้เสียงจัตวา ถ้าเราต้องการที่จะผันวรรณยุกต์ให้ครบ 5 เสียงนะคะ ที่เป็นอักษรสูงนะคะจำเป็นต้องใช้เสียงอักษรต่ำนะคะ มาช่วยในการผันเพื่อจะได้ให้ครบ 5 เสียงนะคะ เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะคำที่ครูจะยกตัวอย่างก็คือคำว่าเสือนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหากันว่ารูปของคำว่าเสือคือรูปอะไร และเสียงวรรณยุกต์ของคำว่าเสือจะเป็นเสียงอะไร เดี๋ยวเราไปผันกันพร้อมๆกันเลยค่ะคำแรกของคำว่าเสือก็คือ เสื้อ เสือ เสื้อ เสือ เสือ สรุปก็คือคำว่าเสือ สอเอือเสือนะคะ รูปวรรณยุกต์เป็นรูปสามัญนะคะ เพราะว่าคำว่าเสือไม่มีไม้เอกไม้โทไม้ตรีหรือไม้จัตวานะคะ และคำว่าเสือเป็นเสียงจัตวาค่ะ ตามที่เราผันเมื่อสักครู่นี้ เรื่องที่ 3 การผันวรรณยุกต์อักษรต่ำ อักษรต่ำมี